สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันเช่นเคยนะครับกับ ผมอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดต หน่อตอนที่นำมาปลูกลงดินนะครับแล้วก็ แทงจั่น ในปีเศษๆนะครับหลังจากที่มา ปลูกลงดินนะครับสำหรับหน่อตอนหน่อนี้นะครับเป็นสายพันธุ์โคไนซี่ เพาะเนื้อเยื่อนะครับ ก็จะมาอัปเดตกันนะครับว่าลูกเข้าสีหรือยังนะครับ เมื่อลูกเข้าสีแล้ว จะเหมือนกับ ต้นแม่ไหมนะครับคือลูกเป็นสีแดงนะครับ ก็ออกจั่นในช่วง หน้าฝนนะครับในช่วงเดือน กรกฎาคมนะครับ ลูกเข้าสีแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็มีร่วงนะครับ มีร่วงนะครับ อาจจะเหมือนกับต้นแม่นะครับท่านผู้ชมนะครับในปีแรกๆนะครับ ที่ออกจั่นครับ จะมีลูกร่วงนะครับ ลูกร่วงนะครับ ไม่แตกนะครับ ไม่แตกจะมี ลูกเน่าอ๋อมีแตกด้วยนะครับก็มีแตกนะครับก็เน่านะครับ เน่าเหมือนกับ โดน เชื้อรานะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มาดูลูกนะครับที่ ยังไม่ร่วงอยู่ในจันทร์นะครับ ในการเข้าสีนะครับ เริ่มมีสีแดงแล้วนะครับเหมือนกับ ต้นแม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มีน้ำนะครับน้ำไหลออกมาจากลูกด้วยนะครับ อาจจะมี รอยแตกนะครับ ถ้าเป็นจั่นแรกๆนะครับหรือว่าออกจั่นเป็น ครั้งแรกนะครับสำหรับ สายพันธุ์โคไนซี่นะครับ ที่เป็นต้นแม่นะครับในปีแรกก็จะมีแตกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มีแตกมีร่วงนะครับ ก็มีรอยแตกนะครับ ต้องดูว่านะครับช่วง หน้าหนาวนะครับคือจะเข้าสีประมาณ ต้นฤดูหนาวนะครับ หรือว่าปลายฤดูฝนนะครับ ก็อาจจะมี ลูกแตกบ้างนะครับ แตกนะครับแตกแล้วก็ร่วงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับมาพิสูจน์กันนะครับว่า นำหน่อของต้น มาปลูกนะครับก็จะได้เหมือนกับ ต้นแม่หรือว่าต้นพ่อ 100% นะครับสำหรับต้นตัวผู้นะครับ แต่สายพันธุ์โคไนซี่นะครับต้นตัวผู้ส่วนใหญ่ในประเทศไทยนะครับ ก็จะไม่มีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามีก็พบน้อยมากนะครับในเมืองไทยสายพันธุ์โคไนซี่ที่เป็น ต้นตัวผู้นะครับ ไม่ทราบว่าแลบเขาจะผลิตออกมาไหมนะครับ ยังไม่มีข้อมูลนะครับท่านผู้ชมนะครับ มีแต่ต้นตัวเมียนะครับเพาะเนื้อเยื่อนะครับ ดูลักษณะลูกนะครับแล้วก็การเข้าสีนะครับ เหมือนต้นแม่เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เหมือนกับต้นแม่นะครับ นำหน่อมาปลูกนะครับก็จะเหมือนต้นแม่ 100% นะครับ ตามที่ใครๆเขาพูดกันแบบนั้นนะครับ ก็มาพิสูจน์กันนะครับวันนี้นะครับผมนำหน่อสายพันธุ์โคไนซี่มาปลูกนะครับ ลักษณะลูกแล้วก็การเข้าสีนะครับเหมือนกับ ต้นแม่เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องมาดูรสชาติกันนะครับว่าเมื่อลูกแก่จัดนะครับ รสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ ท่านผู้ชม ขอติดตามชมดูนะครับถ้าไม่ร่วงหมดก่อนนะครับหรือว่าไม่แตก หมดนะครับ ก็จะได้ชิมกันนะครับว่า รสชาติจะเหมือนกับต้นแม่ไหมนะครับ รสชาติของ อินทผลัมสายพันธุ์โคไนซี่นะครับที่นำหน่อมาปลูกนะครับ จะเหมือนกับ ต้นแม่ไหมนะครับ แต่ดูจากลักษณะ ของลูกนะครับ ถึงวันนี้นะครับ ลักษณะสีนะครับ ก็น่าจะเป็นสีแดงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ลักษณะลูกก็ เหมือนเลยนะครับ เหมือนกับต้นแม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้อง รอดูกันนะครับว่าลูก เข้าสีจะจัดนะครับหรือว่าเข้าสีเต็มที่นะครับ จะมี ลักษณะสีแดง เหมือนกับ เป็นสีแดงเข้มนะครับถ้าแก่จัดนะครับถ้า ยังไม่แก่จัดนะครับสายพันธุ์โคไนซี่ก็จะเป็นสีแดง นะครับ แดงสดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ลูกแก่จัดก็เป็น สีแดงเข้มนะครับอยู่แล้วนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ นะครับจันเล็กนะครับ จันไม่ใหญ่นะครับจะสำหรับจันแรกของ หน่อตอนที่นำมาปลูกนะครับ จันเล็กลูกก็ ใหญ่นะครับลูก ค่อนข้างใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ถึงแม้ว่าจันจะเล็กก็จริงนะครับแต่ลูก นะครับค่อนข้างใหญ่นะครับ